ចោលបានក៏ចោចោដដនធម្មកចោញញចោញញក៏ចោតែនៃក្នុងតឡចោតតអបចោកលក៏ណេតែបងការហា บนแผ่นดินถินฐานลำน้ำแม่กลองตรงบริเวณบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีปรากฏมีาศาสนสถานสำคัญของชาวรามันตั้งประจันอยู่คนละฝากฝั่งของแม่น้ำแม่กลอง สองวัดประวัติศาสตร์ซึ่งมีชื่อว่าวัดม่วงและวัดใหญ่นครชุมโดยกลุ่มคนชนชาติมอญที่อาศัยอยู่ในย่านนี้ยังคงพิทักษ์อารักขาอัตลักษณ์ของตนไว้ได้อย่างเหนียวแน่นโดยเฉพาะประเพณีพิธีกรรมของมอญเมงตะเลงรามันที่ต้องกระทำกันตลอดทั้งปี รามันวิถีที่สแสดงถึงความศรัทธาในพระพุทธศาสนาและจิตวิญญาณของการนับถือผีที่ผสมกลมเกลียวอยู่ที่เดียวกันได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจ มีพิธีกรรมที่คนไทยเชื้อสายมอญแถบลุ่มน้ำแม่กลองยึดถือปฏิบัติสืบต่อกันมาเป็นเวลาช้านานก็คือการเคารพนับถือพระพุทธศาสนาและบูชาพูดผีโบราณประเพณีที่ผูกติดอยู่ในวิถีชีวิตของคนไทยเชื้อสายมอญโดยสะท้อนผ่านพิธีกรรมสำคัญทั้ง12เดือนในรอบปีซึ่งมีความเกี่ยวเนื่องกับการทำกสิกรรมอันได้แก่ พิธีกรรมแรกนาขวัญในช่วงเดือน6ประเพณีบุญถวายทานผ้าอาบน้ํำฝนแด่พระสงฆ์ในช่วงเดือน7ประเพณีเข้าพรรษาโดยการหล่อเทียนและถวายเทียนจำนำพรรษาในช่วงเดือน8พิธีกรรมทำบุญแด่ผู้ล่วงลับและเข้าสู่ฤดูการทำนาในช่วงเดือน9ประเพณีตักบาตรน้ําพึ้งในช่วงเดือนสิบ การกวนกระยาศาสตร์เพื่อใช้ในงานบุญออกพรรษาในช่วงเดือน11พิธีกรรมตั้งศาลเส้นไหวพระแม่โพศพประจำปีในช่วงเดือน12ประเพณีต่ำเข้าเม้าข้าใหม่เส้นไหวผีบ้านและถวายพระสงฆ์ในช่วงเดือนอ้ายประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าวและลงแขกนวดข้าวในช่วงเดือนยี่ ประเพณีบุญจองโอตานศาสต์เข้าหลามในช่วงเดือนสประเพณีช่วงสิ้นฤด,ดูทำนาชายเข้าป่าตัดไม้ล่องแพรจักสารหญิงเข้าหูกทอผ้านุ่งห่มของครอบครัวในช่วงเดือนสและเมื่อเข้าสู่ช่วงเดือน5งานประเพณียิ่งใหญ่ที่ถือว่าเป็นวันสำคัญที่สุดในรอบปีของชาวไทยเชื้อสายมอนในทุกถิ่นที่นั่นก็คือ ประเพณีสงกรานต์งานประเพณีที่เปรียบได้กับงานขึ้นปีใหม่โดยชาวมอทุกคนไม่ว่าจะอาศัยอยู่ณแห่งหนตำบลใดในโลกจะพร้อมใจกันเดินทางกลับมายัางบ้านเกิดเมืองนอนเพื่อร่วมทำบุญสุนทานในวันกรานเข้าแช่แห่นกแห่ปลา ำโพโรยทรายชักบังสุกุลเล่นสบา้าสงนามพระและกลับมาเพื่อคารวะพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่โดยหากใครไม่กลับบ้านในเทศกาลประเพณีสงกรานนี้จะถือว่าเป็นคนอัก,กตันอยูต่อบรรพชนเป็นคนนอกศาสนาไม่รู้คุณค่าแห่งการทำบุญกุศลในวันสำคัญที่สุดสำหรับชาวพุทธนั่นเอง ประเพณีที่สําคัญที่โดดเด่นนะนะมันก็มีประเพณีวันสงกรานประเพณีเข้าพรรษาออกพรรษาประเพณีตักบาตรน้ําพึ่งอะไรอย่างเงี้ยประเพณีลอยกระทงที่ที่โดดเด่นนอกนั้นก็เป็นประเพณีเกี่ยวกับการทำอาหารกินประเพณีข้าวประเพณีอะไรเนี่ยนะแต่เดี๋ยวนี้อ่ะประเพณีตรงนั้นอ่ะชักจะมีบทบาทน้อยลงเพราะว่าเขาใช้เครื่องจักรครบวงจรเลยอ่ะจริงๆแล้วเนี่ยสมัยก่อนพอใกล้วันสงกรานเนี่ยเราจะเตรียมทอผ้าหางหง เพื่อที่จะเอาขึ้นหางเอาขึ้นที่เสาหงนะครับทอผ้านางหงท,ทงํทาธงทาปลาทําล่มโนดังกะมอนอย่กโนดังไกเราจะเอาไปไหว้ตามเจดีกระดูกบรรพบุรุษนะครับก็คือเหมือนกับว่าไปบางสก,กุลแต่มอนเนี่ยเขาจะบางสก,กุลแค่3ปีหลังจากตายแล้ว3ปีเลยสา3ปีแล้วก็จะไม่บางสก,กุลแล้วถือว่าจะไม่ทําให้คนที่ตายไปไม่ได้ไปผุดไปเกิดหรือไปเกิดก็จะมีโรคภัยไข้เจ็บ มาก็เลยจะทําพวกนี้เตรียมไว้มอนจะถือว่า13เป็นวันปีเก่า14กิน2ปีคือกินทั้งปีเก่าแล้วกินปีใหม่15ปีใหม่ตรุษไทยนะครับจนถึงสงกรานต์จะมีการละเล่นของชาวมอนซึ่งคนมอเนี่ยมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องผีกันละเล่นส่วนใหญ่ก็เกี่ยวกับเรื่องผีผีนางดง้งผีสุ่มผีกาลาครับแล้วก็ไม้หึมแล้วก็ลูกช่วงพวงมาลัย แต่ละผีก็คล้ายๆกันครับก็คือการร้องเชิญวิญญาณต่างๆอาจจะเป็นความเชื่อกันนะครับเอามาเข้าทรงในแต่ละชุดเช่นผีกะลาก็จะเชิญวิญญาณของผีกะลาลงมาเข้าทรงแล้วก็จะมีการาถามถ่ายเกี่ยวกับเรื่องของลมฟ้าอากาศคือเป็นที่พึ่งของคนมอนมากกว่าว่าปีนี้ฝนฟ้าจะดีไหมข้าวกล้าจะอุดมสมบูรณ์ไหมฝนจะตกต้องตามฤดูกาลไหมเพื่อที่จะเริ่มกิจกรรมการทํานาในช่วงเดือน8นะครับ กิจกรรมสำคัญในประเพณีสงกรานต์ของชาวมอญคือการทำข้าวแช่หรือที่ชาวมอญเรียกว่าเปิงสงกรานต์หรือข้าวสงกรานต์ด้วยคติความเชื่อมาแต่โบราณที่เล่าขานกันว่าข้าวแช่เป็นอาหารวิเศษสะอาดปราดมนทินของกินซึ่งถือเป็นสิริมงคลสูงสุดกว่าอาหารอื่นใด ดังตำนานข้าวแช่ของชาวรามันที่ระบุกันเอาไว้ว่าเศรษฐีผู้หนึ่งอยากได้บุตรจึงทำพิธีหุงข้าวสังเวยพระใสในวันมหาสงกรานต์โดยนำข้าวสารเมเล็ดงามมาล้างน้ำถึงสามหนจนสะอาดบริสุทธิ์แล้วจึงขอบุตรจากพระใสด้วยการหุงข้าวนั้นบวงสวงบูชาเมื่อมีบุตรสมใจปรารถนาจึงให้นามว่าธรรมบานกูมาร ข้าวแช่จึงถือเป็นอาหารมงคลที่ชนชาวมอญใช้บูชาถวายแด่นางสงกรานตั้งแต่ก่อนรุ่งสางของวันที่13เมษายนอันเป็นวันมหาสงกรานหรือที่ชาวไทยรามันเรียกานว่าวันกรานข้าวแช่ หลังจากถวายข้าวแช่แด่นางสงกรานต่อจากนั้นแต่ละบ้านจะแบ่งคนแยกย้ายกันนำข้าวแช่ไปถวายพระที่วัดตลอดระยะเวลาสงกรานทั้ง3วันโดยพยายามจัดสรรแบ่งกลุ่มส่งข้าวแช่ให้ได้มากวัดที่สุดยิ่งส่งได้มากวัดเท่าใดยิ่งได้อานิสง์ผลบุญมากเท่านั้นซึ่งถือเป็นการสร้างบุญกุศลครั้งสำคัญที่ปีหนึ่งนั้นจะมีประเพณีสงกรานเพียงครั้งเดียว นอกจากจะถวายข้าวแช่แด่นางสงกรานและพระสงฆ์แล้วชาวมอญยังต้องจัดข้าวแช่สังเวยเทวดาและส่วนที่เหลือจะนำไปเยี่ยมคารวะผู้เฒ่าผู้แก่ที่เคารพนับถือของตนเพื่อเป็นสิริมงคลเชกเช่นเดียวกับประเพณีรดน้ำดำหัวนั่นเองเข้าวแช่เ,เป็นของมอญแน่นอนเพราะเจ้าจอมบรรดากลิมเป็นผู้นำไปเผยแผ่ในพระบรมหาราชวัง ครั้งสมัยดรัชการที่4พระจอมดากลิ่นเป็นธิดาของพญาดำรงราชพลขันเจ้าเมืองพระประแดงแล้วก็นำวิธีหารมอนไปแล้วไปโด่งดังมากที่พระราชวังพระนครคีรีที่เพชรบุรีโดยกลายเป็นว่าข้าแช่เป็นแฉบ,บของเพชรบุรีจริงๆนมอนเขายังกินกันเป็นปกติทุกหมู่บ้านมอนที่มีมอนอยู่แล้วก็วัฒนธรรมมอนอยังเข้มแข็งในสงกรานก็ทานข้าวแช่เพราะว่า ฤดูสงกรานเนี่ยมันจะร้อนมันจะทําให้คนเฒ่าคนแก่ก็ทานข้าวไม่ได้เพราะร้อนวิธีคิดก็คือเอาน้ํามาข้าวมาผสมกันแล้วก็ทํากับข้าวแช่มอนต่างจากข้าวแช่เมืองเพชรจะต่างจากข้าวแช่ชวาวังคืออาหารของมอนเนี่ยจะเป็นพื้นบ้านของมอนขนุนยำมะม่วงยำจะไม่มีพวกลูกกะปิจะไม่มีอะไรมีผักกาดผัดโอกับกะทิมีกระเทียมมีก๋วยเตี๋ยวผัดวิธีทําคล้ายกัน แต่อาหารแล้วแตกต่างกันตัวข้าวเนี่ยตั้งน้ําให้เดือดสาวข้าวให้สะอาดแล้วก็เทไปข้าวสุกก็เอาน้ำเนี่ยน้ําเย็นเนี่ยเทกินก,กะแช่ก็เอาดอกมะลิมันหอมอบเห็นอบสมมุติว่ากับข้าวสักสามอย่างสักสี่อย่างก็ไปส่งได้แล้วจะสะดวกคือมีตังมากก็ทำมากที่ไหนมีตังน้อยสามอย่างสี่อย่างใช้ได้คนมอสยงกินอาหารเอ่อ พืชผักที่ปลูกเองส่วนใหญ่จะรสเปรี้ยวแล้วก็มันลื่นเป็นเมือกเช่นมะตาดแล้วก็ลูกมะสั่นแล้วก็กระเจี๊ยบแดงไปแกงอาหารมอญจริงๆจะกินเนื้อสัตว์ไม่มากปรุงให้มีรสหน่อยเท่านั้น